คุณผู้ชมคะ ปัจจุบันเราได้มีการตระหนักถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม หันมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ดังเช่นตะกร้าพลาสติกรีไซเคิลที่ได้เข้าร่วมโครงการชุมชนยิ้มได้ของกลุ่มปตท.ค่ะ ด้วยการผลิตและออกแบบเองของช่างฝีมือที่มีความชำนาญ และด้วยคุณสมบัติของพลาสติกรีไซเคิลที่มีความหนาแต่น้ำหนักเบา ดูแลง่าย ส่งผลให้ตะกร้าสานของกลุ่มแม่บ้านตะกร้าสานวิสาหกิจชุมชนทพัน51 จังหวัดราชบุรี หนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่เข้าร่วมโครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.เป็นที่รู้จักเพราะนอกจากจะมีแบบสำเร็จรูปแล้ว ยังทำตามความต้องการของลูกค้าตามเทศกาลต่างๆ
ผลตอบรับดีมาก มียอดการสั่งซื้อเนี่ยเกือบจะทุกอาทิตย์หลังจากที่เราเข้าร่วม กลุ่มแม่บ้านของเราก็มีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ
สามารถเข้าไปสนับสนุนผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้ที่ www.chumchonyimdai.com หรือ Facebook ชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.ค่ะ